เพราะว่าครบสิบสี่มื้อที่เข็มสองพี่น้องกันกายที่ฉีดเข้าตัวคนเราเพื่อไปข้ามสิบสี่มื้อเพราะเขาแต่งตั้งกับเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคมเงินเดือนมีเงินประจำตำแหน่งแต่มันบ่พอค่าไปค่ามา ผมก็กล่าวว่า มื้อนี้ไปบันไม้ไปบันหมุนนี่ อันเราจะอ้อมมาไก่เพื่อน แล้วว่าเป็นหยังมือที่ว่าผิดกัน เออแล้วก็แล้วไม่ว่าผักว่ามือเลือกก็ได้สจรุ่นใหม่ๆเข้ามา เออสจก็มีงบสจบอลก็มีอะไรก็อุดหนุนเทศบาล เอออย่าผิดกันเส้นหนึ่งคู่กันไปเนี่ยจากจากนี้ไปบ้านไปแต่กันตกข้องมันลบกันตกข้องมันบ่ เออว่าเป็นดีกว่าแม่ว่าพี่น้องเพราะงั้นให้เราได้เลือกตั้งแน่นอนว่าเออเพราะว่าจะได้ยังข้าวบอกว่าแม่เลือกตั้งจะบอกแม่ว่าครับมันหายากแม่ประธานแม่ว่าครับเออ ออกชะตาชีวิตบ่เป็นอย่าง เออขายแก๊สดีอยู่เพราะว่าพี่น้องซื้อแก๊สไปหมดนั่งเป็นบ่ได้เป็นกระสู้ เขาเลือกตั้งสว บัตรใครไปเรียนจนจบปริญญาโท เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ นายกเทศบาลเนี่ยปริญญาตรีนะครับ เออ ไม่ยากหรอกเงินมันต้องไปว่าถึง
ครั้งหนึ่งนะครับท่านวิรัช พิมพะนิตย์
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ในวันนี้ ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้ทุกท่านทำ
กระผมท่าน
หนึ่งสองสาม บ่ยิ้มบ่ครับบ่ยิ้มบ่ ผู้ใดมีแล้วก็บ่เป็นหยังก็ไปใส่สองตัวแต่อื่นจะมาว่ากันหรอกอย่าบอกแม่เขาจะได้ยิน บ่หาเสื้อได้บ่ อาจารย์ หมูมาหาครับ มื้อนี้มาครอบกันพ่อกุฏิกันเอาหลวงพ่อมาฉีดวัคซีน
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เราจะโยมฉีดวัคซีนมันบ่ได้เด้มันต้องเอาหลวงพ่อฉีดวัคซีนนั่นเด้ อันนี้ลูกชายเป็นสจอันนี้เป็นที่ปรึกษานายก เอา ส่วนพระฉีดวัคซีนให้น้ำเนี่ยครับ
เป็นโรคหยังบ่ บ่เป็นโรคหยังแหน่
มันต้องฉีด
ก็สิให้ฉีดเบิดละผู้ใด
เออ
มีเข้าในเกณฑ์ฉีดได้
คนมองข้ามว่าว่าบางเทื่อเห็นวันพระก็บ่บ่มาส่วน
อืม
อืมแต่ความจริงมัน
บ่เขาก็สิคงสิมีนโยบายมาให้มื้อใดล่ะ เห็นเขา
ฉีดฉีด
ครับ
โอ้ แต่มันเป็นลูกศิษย์เด้ผมเจ้าวาดอยู่แล้ว ส่วนเพิ่นอยู่นี่นะ ผมอื่นจักสิอยู่ไสเนี่ยเจ้าวาดเดี๋ยวเพิ่นอยู่ เฮ็ดให้เป็นประเด็น
ยินยอมหรือใบคัดกรองนะคะ
ที่จะป้องกันตัวเองและ save ตัวเองนะครับ แต่อย่างที่หัวหน้าน้อยฟองทิพย์ได้บอกไปนะครับ หลังจากรับวัค
พูดคุยให้กำลังใจนะคะ
ครับ
ทั้งผู้ฉีดวัคซีนวันนี้รวมถึงบุคลากรผู้ให้บริการ
เดินทางมาถึงนะครับบริเวณ นะครับจุดรับบัตรคิวนะครับและก็
ตรวจเยี่ยมนะคะจุดบริการนะคะซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดจุดในวันนี้นะคะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็อาจจะมีบางท่านนะครับที่อาจารย์หมอ
ครับ
จำเป็นที่จะต้อง
นะครับหรืออาการอื่นๆนะครับที่คิดว่าท่านไม่สามารถที่จะรับวัคซีนได้
ด้วยภาระงานด้วยหน้าที่ของท่านนะครับจำเป็นที่จะต้องให้บริการประชาชนไม่ว่าประชาชนจะวัณโรคด้วยทั้งห้าหกเข็ม
ด้วย
ใช่นะครับ ประมาณหกเข็มนะครับ ซึ่งจะมีช่วงอายุที่นัดนัดกันฉะนั้นวันนี้นะครับวัคซีน
วันนี้ไม่เอาเนาะ มือขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าไปตอบคำถามนะคะ
ใจที่งดงามนะครับและพร้อมใจกันนะครับที่จะต่อสู้กับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และพวกเราจะผ่านพ้น
นำทีมโดยนายแพทย์จารุพงษ์ตวงศิริทรัพย์นะคะหัวหน้ากลุ่มงานอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ
ครับ รวมทั้งนะครับ
ถ้าท่านมีอาการผิดปกติสามารถเรียนแจ้งได้นะครับ จะมีพี่พี่พยาบาลมีอาจารย์หมอให้คำแนะนำนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีนจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่ที่จะต้องพบแพทย์ก่อนฉีดวัคซีนครับ
วันนี้ผมเองนะครับนายสนั่น วงศ์อักษร รองผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ ถือว่ามา เยี่ยมให้กำลังใจนะครับทั้งในส่วนของทางแพทย์ ทางพยาบาลทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในการที่จะ สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ
ฉะนั้นเรายังดูไม่ออกว่าคนที่เดินเข้ามาติดต่อราชการกับเราป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นเกราะป้อง ครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับท่าน
เชิญคุณคะ
ท่านรับวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่
รายละเอียดของการให้สังเกตอาการตัวเองอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขอ
วันนี้ตามที่เราไปรณรงค์เรื่องให้ฉีดวัคซีน ปรากฏว่าได้การตอบรับตอนแรกชาวบ้านก็กลัวเพราะว่ามีข่าวจากผู้ไม่ประสงค์ดีที่บอกว่าฉีดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่แต่เมื่อเราเป็นตัวอย่างที่ว่าพวกเราเองเนี่ย ทุกคนผู้นำเนี่ยช่วยกันฉีดวัคซีนแล้วฉีดมันไม่มีผลข้างเคียง วันนี้ เราก็เหมือนนักรบละวันนี้มีมีเสื้อเกราะอะไรใส่เราก็ต้องใส่ไว้ก่อนเพื่อจะให้ เขาเหล่านี้จะได้มีโอกาสทำบ้านเมือง แล้วทำให้มีสถิติให้คนฉีดวัคซีนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าวันไหนที่เราฉีดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนที่คุยกันนะเราจะต้องสามารถดำรงชีวิตได้ด้วยด้วยการถอดแมสแล้วมีมีความเป็นอยู่ได้แบบ คนค้าขายก็ได้ค้าขายคน มีงานประเพณีต่างๆก็ได้มีงานเวที วันนี้ตัวท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกหรือท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย ได้เห็นความสำคัญตัวนี้ก็รณรงค์ทุกอย่างให้เป็นวาระแห่งชาติ ทางอธิทางรัฐมนตรีคมนาคมวันนี้ท่านจัดศูนย์ รถไฟบางซื่อให้ ให้คนที่ประกอบอาชีพขนส่งไม่ว่าแท็กซี่มอเตอร์ไซค์สามล้อรถเมล์ต่างๆฉีดซึ่งเอาไปมาเราเราลองดูว่าเราจะคิดว่าประมาณ ห้าหก หมื่นแต่วันนี้พวกที่ประกอบอาชีพเรื่องขนส่งเนี่ย ร่วมเกือบสี่แสนคนแล้วเพราะงั้นวันนี้ทุกอย่างต้องช่วยกันหลังจากฉีดให้ พวกผู้ประกอบการขนส่งเสร็จแล้วเราก็จะฉีดให้ประชาชนทั่วไปซึ่งศูนย์กลางบางซื่อที่กรุงเทพสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น คน เพราะงั้นวันนี้ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเราต้องรณรงค์ให้ช่วยกันทุกคน วันนี้สุขภาพคนชีวิตคนความเป็นอยู่ของคนจะต้องเป็นตัวชี้วัดความดีงามและก็ความปลอดภัยความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนต่อไปครับ
มีผู้ที่ประสงค์มาฉีดวัคซีนเยอะแยะมากครับ ซึ่ง สอง วันนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นี่เป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ เฉพาะในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ของพวกเรา อยากจะเรียนให้ทราบว่าเป้าหมายของอำเภอเมืองนะครับ ในกลุ่มของตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดตั้งแต่โต้รุ่งนะครับ และก็ตลาดต่างๆของกาฬสินธุ์ของพวกเรานะครับ เป้าหมายฉีดแม่ค้าพ่อค้านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่าผู้ที่มามาฉีดจริงๆนี่ผมคิดว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าวันนี้นะครับ และก็กลุ่มอื่นอีกด้วย ซึ่งตอนนี้กระแสในเรื่องของผู้ที่ต้องการในเรื่องของการรับวัคซีนนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี่นะครับกำลังทยอยเริ่มลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ประมาณ หกพันสามร้อยสิบเจ็ด หลังคาเรือนแล้วที่อสมเราเดินเคาะประตูบ้านนะคะ ตัดยอดเมื่อเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภานี้นะคะ มีผู้มาลงทะเบียนเกือบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ ในส่วนของอสมนี้ สามร้อยยี่สิบสอง คน ฉีดวัคซีนไปแล้วในรอบแรกเมื่อเดือนเมษายนนะคะ สี่สิบสาม คน ในรอบนี้อสมลงทะเบียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน คงเหลืออยู่ แปดสิบสาม คน ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยลงทะเบียนครบแล้วค่ะ
จากที่เป็นครั้งแรกมีชาวบ้านกังวลไหมครับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีน
อ๋อมีความกังวลนะคะ แต่หลังจากที่เราได้รับความรู้ แล้วก็จากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็ทำให้ อ่าประชาชนทั่วไปนี่ ส่วนมากก็จะลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะคะ แล้วก็มาลงทะเบียนกับทางอสม บางส่วนที่เราเข้าไปไม่ถึงนี่ เพื่อนก็จะมาลงอยู่ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนค่ะ